สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนกสุดา จุ้ยเปี่ยม รหัสนักศึกษา หกสามสี่ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหก หมู่เรียน หกสิบสามทับเก้าสิบหก สาขาวิชาการบัญชี คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนทำโปรแกรม Auto Flight กันค่ะ Username นะคะ ให้ใส่คำว่า Big Boss ค่ะ Password ก็เหมือนกันนะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ต่อมานะคะ กดที่เริ่มใช้ระบบค่ะ ข้อมูลประจำบริษัทนะคะ แก้ไขข้อมูลบริษัทค่ะ กดที่เพิ่มนะคะ รหัสบริษัทนะคะ ชื่อภาษาไทยนะคะ ที่อยู่ค่ะ แล้วก็เบอร์โทรนะคะ วันที่เริ่มใช้ระบบนะคะ คือวันที่เราทำนะคะ จากนั้นกดบันทึกค่ะ ใช้ผังบัญชีของตัวเองนะคะ แล้วก็ติ๊กถูกให้หมดเลยค่ะ กดโอเคค่ะ